Afraid to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.
สวัสดีครับ พบกับผมครับ Big on Tour นะครับ ไปมั่วๆทัวร์กับบิ๊กนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปกางเต็นท์นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีสมาชิกมาเป็น camp starter สองคนนะครับ ก็คือพี่อู้นะครับคนแรกครับ แล้วก็ก้านะครับอีกคน แต่ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่น้ำตกแก่งหินเพลิงก่อนนะครับ เป็นทางผ่านพอดีเราก็จะพาทุกคนแวะเที่ยวน้ำตกกันก่อน ที่อำเภอนาดี เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อน อยู่ที่ที่ไหนนะ แก่งหินเพลิงนะครับ เราต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลแล้วครับ ไปกลับก็ประมาณ ห้า กิโลแล้วครับ เดี๋ยวไง
ชิวๆชิวๆไม่ชิวๆจะชิวหรือเปล่า
ติดตามชมกันสู้ๆครับ สองจุดห้า กิโลนะครับ ไม่มีใครนะครับ มีแต่เราสามคนครับวันนี้ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ
น้ำเชี่ยวมาก
ธรรมชาติสุดๆนะครับ ว่าทางเหมือนพามาเก็บเห็ดเลย
ชมธรรมชาติ อาจจะมา
สโลไลท์ครับ สุดๆครับ
ให้เบอร์อีกเครื่องหนึ่งไว้แล้วโทรจากอีกเครื่องหนึ่งดีกว่า จะโทรติดหากูไหมเนี่ย ของเราผมเขาจะ
<laughs>
คลื่นคลื่นหรือเปล่า โนคลื่นเลยไม่มีคลื่นเลย
อืม ป่าไผ่
ไม่มีสัญญาณ
ไปหาหน่อไม้กินกันนะครับ ทำอาหารเย็นตอนตอนเย็น
นั่นเท่าไหร่คือ
มีปะ
กินเลยเพราะเราไหม
จักแล้ว กลับดีกว่าเรา <laughs> ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยนะครับ
ห้าร้อยเมตรอยู่
เราจะเดินไปสองกิโล สองกิโลห้านะครับ นี่ไปอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมกลับกลับอีกสองกิโลห้ารวมทั้งหมดห้ากิโล โอ้แม่เจ้า มันเป็นทริป slow life สุดๆครับทริปนี้ ที่น้ำตกแก่งหินเพลิงนะครับ ก่อนที่จะไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ เข้ามาเมื่อกี้นะครับ เสียค่าเข้าคนละ สี่สิบ บาทนะครับ ผู้ใหญ่ แต่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้าเสียค่าค่าเข้าที่นี่แล้วไปที่อุทยานทับลาน ไม่ต้องเสียตังค์อีกนะครับ ก็คือเสียที่นี่แล้วก็เข้าได้ทุกอุทยานภายในวันนี้นะครับ
เป็นตัว
โอ้ สุดๆสุดๆ เรามากันแล้ว หนึ่งจุดห้า กิโลครับเหลืออีกหนึ่งกิโลแล้วครับ
สู้ต่อไป
ทีมงานเป็นไงครับ ไหวไหมครับ
ไว้ไว้ สบายสบาย
กูไม่สบายแล้วตอนนี้ โอ้อีกหนึ่งกิโลแล้วครับ อีกหนึ่งกิโล เรารอดูครับข้างหน้ามันจะสวยงามไหม
การอลังการ
เราจะหายเหนื่อยไหม
จะคุ้มค่ากับการเดินไหม
มันจะคุ้มค่ากับที่เดินมา สองจุดห้า กิโลไหม ไปดูกันครับ แต่ตอนนี้ก็
เรื่อยๆ
ชิวๆนะครับ ก็จะร้อนนิดนึงนะครับ
มันไม่มีลม
มันไม่มีลมเข้ามาเลยครับ มันป่ามันทึบอยู่พอสมควร แต่ก็ได้ยินเสียงเสียงน้ำนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีมงานข้างหลังก็ไหวนะครับ
เดินเริ่มช้าลง
speed เริ่ม speed เริ่มต่ำแล้วครับ จาก high นะครับ ตอนนี้เป็นเป็น low ครับตอนนี้
ใจเย็น
ใจเย็นกล้าใจเย็น ร้อนนะครับทุกคน แต่ถ้าจะกลับมันก็ไม่ทันแล้วครับ มันเข้ามา หนึ่งจุดห้า แล้วครับเหลือแค่หนึ่งกิโล
พวกกลับเลย เบยถึงกรุงเทพแล้ว
โอ้โห ผีเสื้อก็มีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
ธรรมชาติมาก
เราออกมาจาก แก่งหินเพลิงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ อุทยานแห่งชาติทับลานต่อนะครับ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์ เมื่อกี้ก็ พอสมควร เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ หมดแรง
ห้ากิโลครับ ไปกับห้ากิโลก็หมดแรงกันทุกคนนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่ อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ เพื่อที่จะไปติดต่อที่จะกางเต็นท์เพราะเราไม่ได้จองเข้ามานะครับ วันนี้เราจะ walk in เข้าไปที่ อุทยานแห่งชาติทับลานครับ น่าจะไม่มีใครครับ น่าจะได้เหมาลานวันนี้ เดี๋ยวไงขอขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถึงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ตรงผาเก็บตะวัน อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลไทยสามัคคีนะครับ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ จุดเด่นของตรงนี้ก็คือตอนเย็นๆนะครับ จะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็วันไหนถ้าอากาศดีๆนะครับ ก็จะได้ชมทะเลหมอกในตอนเช้า วันนี้เราก็มาถึงตอนประมาณบ่ายสามโมงกันแล้วครับ จะพาไปชมที่เต็นท์เราดูว่าจะสวยงามไหม รอไปชมครับ
อันนั้นจริงๆมันออกตอนนั้นที่ติดปากเลย
เมนูบ้านๆครับทานง่ายๆไม่เรื่องมาก slow life ครับ slow life ตามสไตล์ครับ Big on Tour
ตัวเล็กเหรอ นี่ไง เอาอันอันคนละอันนะ พอดีแล้ว เอาเอาเอาคาไว้ในครกก่อน เอาเอาทัพพีคาไว้ในครกก่อน แล้วก็เอานั่นไปเทใส่ถังขยะแล้วก็ใส่นี่เลย ครับต้มยำปลานิลนะครับ ดูพี่อุนะครับ อันนี้เป็น ปลานิลเผานะครับ
ปลาลืมเขา เมนูปลาลืมเขา เทียมเทียม
ดูครับโอ้โหบรรยากาศชิวๆครับ
อ่ะเทด้วยนะ อ่ะผมให้มีดด้วย มีมีด
พี่ว่าทำทำอะไรครับ
ตำปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับปลาหมึก วันนี้เรามีปลาหมึกมากินบนเขาด้วยนะครับ ปลาหมึกนี่คือเมนูเมนูเลยครับ
ตำปลาหมึกตำปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับ
เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็น ภายในเต็นท์เรานะครับ ก็จะเป็นหน้าเต็นท์ก็จะใช้ทำกับข้าวแล้วก็นั่งกินข้าวกันนะครับ ก็จะมีเต็นท์คนอื่นเยอะแยะเลยครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น วิว ด้านหน้าครับ วิวหน้าเต็นท์เราครับก็จะประมาณนี้ วิวผาเก็บตะวัน แต่พอดีมีเมฆก้อนนี้ครับมาบัง พระอาทิตย์เลยครับเลยจะไม่เห็นตอนพระอาทิตย์ตกก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ครับนี่ก็คือเมนูอาหารเย็นเรานะครับ เมนูแรกก็ นำเสนอส้มตำครับเมนูแรกครับ เมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นปลานิลต้มนะครับ เมนูที่สอง เมนูที่สามนะครับ ก็จะเป็น ตำปลาหมึกนะครับ ตำปลาหมึก รสเด็ดนะครับ เมนูที่สี่ครับ นี่ก็จะเป็นปลาเผาครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดโดยเชฟปุ๊นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารับประทานอาหาร อาหารเย็นกันนะครับ ดินเนอร์ ดินเนอร์ครับที่ ผาเก็บตะวัน เอาครับก็ได้เวลากินข้าวเย็นกันแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะครับ มากินที่ ผาเก็บตะวัน ชิมส้มตำก่อนอันดับแรก วันนี้มีพี่อุมาหุงข้าวให้นะครับ เลยได้กิน ถ้างั้นอด
ไม่ไม่เอาเอาผมกินนะเอา มือ
มันก็จะอยู่กับเราตลอดนะบิ๊ก
มันสียาม เหยื่อด้วยปลาบ่ถึง
เบิกกินอีก
ยิงอีกว่ะ โอ้ลืมให้เจ้าที่
อืม ไม่เป็นไรพี่ จ้วงกันไปแล้ว มีแต่ปลาเนี่ยได้
เดี๋ยวไปต่อห้อง ผมก็จะพาทุกคนไปอาบน้ำกันนะครับ แต่ลมตอนนี้ครับโคตรหนาวครับ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ห้องน้ำก็ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยว สบู่ โอ้ สบู่มี ก็ หนาวแล้วครับ ต้อง ต้องมีไฟมาด้วยนะครับ เผื่อมีงู คือห้องน้ำแบบ มืด มืดหมดเลยนะครับ เข้าทางไหนปะ ดูครับ นี่ก็เป็น ห้อง ห้องอาบน้ำนะครับ ตามมาครับ ตามมา ตรงนี้เหรอ ไม่บอกกูอะ นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ สีน้ำก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ สีน้ำออกจะขุ่นๆหน่อย แล้วเราไปดูช่องที่แบบ ห้องส้วมนะครับ ห้องส้วมก็จะประมาณนี้ คือไฟฟ้าไม่มีเลยครับ มืด แต่มันมีหลอดไฟนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวยังไงอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกัน เมื่อกี้ไปอาบน้ำมาครับ ที่อาบน้ำมันมันไม่น่าจะแปรงฟันนะครับ ก็เลยมาจัดหน้าเต็นท์เลย แล้วก็ล้างหน้าก็ ใช้น้ำกินล้างหน้า น้ำสีไม่ค่อยใสนะครับ คืออย่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองนะครับ อยู่ง่ายๆแบบ ไลฟ์สไตล์แบบใช้ชีวิตง่ายๆครับ แต่อะไรที่เราทำมันจะแพ้ก็จะไป จะไปใช้นะครับ คือกับ แต่อาบน้ำมาอาบนะครับ แต่ล้างหน้าไม่ได้ไม่ได้ออกมาล้างครับ น้ำแม่งแช่เย็นนะโอ้โห ครับ สำหรับคืนนี้เราสองคนก็ จะพากันขอตัวนอนกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ องศาครับ อำเภอวังน้ำเขียว ถือว่าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะทำ เมนูอะไรกัน รอติดตามชมกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างนอกก็ถือว่าอากาศเย็นสบายนะครับ หนาวเลยแหละ ถือว่าหนาวเลยแหละ เป็นไงบ้างกับการ Camping ครั้งแรกวันนี้
ก็สนุกดีนะครับ
ครั้งหน้ามาอีกไหม
ข้างหน้าก็ จัดไปครับ ไปไหนค่อยว่ากันครับ
จัดไปครับ จัดไปครั้งหน้าจัดไป แต่สำหรับคืนนี้เราสองคนขอตัวนอนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะทำเมนูอะไร รอติดตามชมอีกที สำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย รู้วันนี้ทำเมนูอะไรครับตอนเช้า ไข่ปิ้งนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ
ก็ข้าวต้มหมูตอนเช้าครับ อื้อหือเผ็ด
ก็จะมาผิงไฟกันนะครับ ตอนเช้าๆตอนนี้ หนาวแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ ตีห้าสี่สิบ อยู่กำลังปิ้งไข่นะครับ ส่วนกากา <laughs> ก็กำลังหั่นผักนะครับ ที่ทำข้าวต้มนะครับ นะครับ ตอนเช้าก็จะเป็น เมนูข้าวต้มเช้าครับ ร้อน กินข้าวเช้ากันครับ แล้วก็ไข่ ไข่ปิ้งนะครับ โอ้โห ยังร้อนๆอยู่เลยครับ ใครนะครับ ใครที่อยากมาแคมป์สตาร์เตอร์กับผมนะครับ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวพามาเที่ยว อะไร ค่าน้ำมันค่ากินอะไรก็แชร์ๆกันนะครับ ชิวๆ ลองมาดูก่อนนะครับ ชอบแล้วค่อยซื้อของเอง ถ้าซื้อของมาแล้วแล้วมาลองดู ถ้าไม่ชอบมันจะเสียเปล่านะครับ แต่ส่วนมากมาก็มันก็จะชิวๆดีครับ น้อยมากที่จะไม่ชอบ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ ลานกลางเต็นท์ ที่ลานกลางเต็นท์ผาเก็บตะวันนะครับ ก็จะวิวบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนหกโมงเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของพวกเรานะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ครับสมาชิกเรา พี่ว่าเป็นไงสำหรับแคมป์สตาร์เตอร์ชอบป่ะครับ
โอเค โอเค ยอด
คลิปหน้าล่ะ ไปอีกไหม
ไปไป
ไปนะครับ
บรรยากาศฟินมากเลย
นอนฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะครับ แต่ก็ไม่หนักมาก บรรยากาศก็ถือว่าโอเค พาเดินชม เต็นท์เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของสมาชิกนะครับที่มา กลางวันนี้ ก็มีประมาณสิบเอ็ดเต็นท์นะครับ ที่มาวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ ตรงมุมนั้น มีพื้นที่ให้ทิ้งขยะ ตรงนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะครับ ตรงนี้มุมนี้ แล้วมุมตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเก่านะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำใหม่ครับ ห้องน้ำใหม่จะอยู่ฝั่งนี้ พาเดินดูวิวครับ ตอนเช้าก็จะ บรรยากาศดีมากเลยครับ เดินมามุมนี้นะครับ ก็จะไปทะลุกับ ร้านค้าของ อุทยานนะครับ แต่ร้านค้ายัง ยังไม่น่าจะเปิดครับยังเช้าอยู่ ก็จะเดินมาทางนี้ เป็นเดินเดินไปทางนู้นก็จะเป็นร้านค้าอุทยานนะครับ ก็จะเป็นป้าย อุทยาน ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับเช้าวันที่เจ็ดนะครับ วันนี้กับพวกเราสามคนก็พี่อุกับก้านะครับ เป็น camp starter นะครับ วันนี้พี่อุเป็นไงบ้างครับสำหรับครั้งแรกกับการนอนแคมป์
ดีมากเลย บรรยากาศฟิลมาก
เมื่อคืนก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับเมื่อคืน ดึกๆนะประมาณ ยี่สิบสอง ได้พอเมื่อคืนทีแรกไม่ห่มผ้าห่มนะครับ ตกดึกมาหนาวห่มผ้า สำหรับวันนี้เราก็เก็บสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเดินทางกันไปต่อ เดี๋ยวก็จะแวะเที่ยวไหว้หลวงปู่คูณนะครับ ทางผ่านพอดี
ออก
ตรงทางออกพอดี เดี๋ยวยังไงใครที่ยังไม่กด ไลค์กด subscribe กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการ รับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เดี๋ยวครั้งหน้าพวกเราจะพาไปไหน รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ